เหมือนเดิมครับหลังจากหยุดหลายวันนะครับ ฝนตกติดต่อกันเป็นอาทิตย์นะครับไม่ได้กรีด หนึ่งสัปดาห์ มีดแรก ก็จะหนาหน่อย นะครับสำหรับบาโรดนะครับ ประมาณมิลหนึ่งครับความหนา มีดแรกนะครับ การไหลก็จะประมาณนี้แหละครับอันนี้ต้นเล็กนะครับ ต้นเล็กก็อันนี้มีดที่สอง ในถ้วยนี้มีดแรก อันนี้คือมีดที่สองแต่ว่ามีดที่สองที่ห่างกันหนึ่งสัปดาห์นะครับห่างกันหนึ่งสัปดาห์ หลุดล่อง นี่ก็มีที่สองนะครับ ที่ห่างกันสองสัปดาห์ หยุดนานครับหยุดนานเลยอาทิตย์นี้ก็ ห่างกันเป็นอาทิตย์เลยนะครับ ที่ไม่ได้กรีดนะครับต่อเนื่อง แต่ก็เราจะมาดูว่าหลังจากที่หยุดนานๆนะครับ อาทิตย์หนึ่งบาโรดใช้เทคนิคของบาโรดก็คือกรีดเปลือกหนานิดนึงนะครับ มีดแรก ที่ห่างกัน เป็นสัปดาห์นะครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง ชาวสวนยางทุกท่านนะครับ บาโรดมาอีกครั้งกับ วันที่ฝนไม่ตกหนึ่งวันในรอบ หนึ่งสัปดาห์นะครับ ก็มาพร้อมกับ วันนี้ตองเก้าไม่ได้ลงนะครับ เอามีดเก่านะครับ ตาม้าบิน ก็ ชอบในความ บางคมนะครับแต่ว่าติอยู่อย่างหนึ่งก็คือมันเบาไปนะฮะ ก็ยังไงก็แล้วแต่นะครับวันนี้ก็มาดูว่า หลังจากที่หยุดตั้งอาทิตย์หนึ่งเนี่ยบาโรดจะกรีด ยังไงนะครับ ก็ อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวนะครับ ก็อาจจะไม่เหมือนใครก็อย่าว่ากันแต่ว่าบาโรดก็จะใช้เทคนิคนี้มา หลายปีนะหลายห้าหกปีเจ็ดปีแล้วนะฮะ ก็ ลองดูครับ ว่าเทคนิคของบาโรดคือหลังจากที่หยุดนานนะครับเหมือนกับเปิดใหม่เลยนะฮะ อันนี้ก็หน้ายางบาโรดนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ อ่ายี่สิบต้นเหลือไว้ทำคลิปนะครับ ก็ มาลองดูนะครับว่า อาทิตย์หนึ่งผ่านอาทิตย์หนึ่งที่ไม่ได้กรีดเนี่ยน้ำยางจะออกเป็นยังไงบ้างนะครับกับการกรีดด้วยมีดตาม้าบินแล้วก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับจากบ่าวโรจน์นะครับไปครับ จะไหลช้านิดนึงเพราะว่าไม่ได้กรีดนานนะครับ บ่าวโรจน์ก็จะใช้เปลือกหนานิดนึงนะครับ เปลือกก็จะประมาณนี้นะครับ น่าจะประมาณ มิลหนึ่งได้นะฮะ มิลหนึ่งเนาะ เนี่ยฮะ ประมาณมิลหนึ่ง ต้นนี้อาจจะไหลไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ต้นนี้ก็ไหลดีหน่อย โดนน้ำฝนไป หลายวันนะครับ อันนี้เป็นมีดที่สองนะครับ ที่อยู่ในถ้วยมีดแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ตอนหยอดกรดนะครับว่าจะได้ปริมาณเยอะไหมนะครับ กับการกรีด หลังจากหยุดไป เป็นอาทิตย์นะครับ เวลากรีด ก็ เข้าสวนวันนี้ตีสองครึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วประมาณ อ่าตีห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับ เหลืออีกสองแถวนะครับจะเสร็จ คาดว่าฝนไม่ตกแน่นอนครับวันนี้ครับ ก็ห่างกันสองสัปดาห์นะครับสำหรับ แต่ละมีดช่วงนี้นะครับหน้าฝนนะครับห่างกันหนึ่งสัปดาห์นะครับก็มีดที่สอง อันนี้อยู่ในถ้วยนี้หนึ่งมีดนะครับอันนี้ก็เข้ามีดที่สองแต่ระยะกรีด ห่างกันหนึ่งสัปดาห์นะครับไม่ใช่วันเว้นวันแล้วนะฮะ สัปดาห์เว้นสัปดาห์แล้วนะฮะ ดูซิว่าวันนี้หลังจากที่หยุดนานๆการให้ผลผลิตน้ำยาง จะเป็นอย่างไรนะครับมาติดตามกันครับ ต้นที่ออกดีก็ ยังคงดีอยู่นะครับอันนี้ก็เช้านี้สองมีดเหมือนกันนะครับแต่แตกต่างกันตรงติดแบบปริมาณนะครับแต่ต้นนี้ก็แสดงว่า น้ำยางก็เริ่มเจือจางนะครับ ความเข้มข้นเริ่มน้อยลงนะครับ ก็ดีแล้วฮะตอนนี้ต้นนี้ก็ดีละได้ได้ปกติแล้วนะครับ ยังไหลอยู่นะครับหยดติ๋งๆอยู่นะแต่ก็น้อยแล้วฮะ สองชั่วโมงกว่านะครับ นี่ก็ถ้วยใหญ่นะครับสองมีดเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็ยังไหลอยู่นะครับ สองชั่วโมงครึ่งถ้าไหลประมาณสามชั่วโมงถึงสี่ชั่วโมง จะเข้าสู่สภาวะปกตินะครับ ของบ่าวโรจน์นะฮะที่สวนบ่าวโรจน์นะฮะ ที่สวนอื่นก็อาจจะมีที่แตกต่างกันบ้างนี่เล็กๆน้อยๆนะครับ แต่สำหรับที่สวนของบ่าวโรจน์ใช้เทคนิคนี้แหละฮะในการ กรีดเปิดใหม่ ในลักษณะที่หยุดนานๆอย่างช่วงหน้าฝนเนี่ยแน่นอนครับ พื้นที่บางพื้นที่ไม่ได้กรีดเป็นอาทิตย์เลยอย่างบ่าวโรจน์เนี่ยนะฮะ หนึ่งสัปดาห์หนึ่งอาทิตย์ผ่านไปเนี่ยไม่ได้กรีดเลยนะฮะ อันนี้เป็นมีดแรกจริงๆครับแล้วก็ตามมาดูผลงานว่า มีดแรก คือมีดที่สองของในรอบสัปดาห์นะครับ สัปดาห์ที่แล้วโน้นได้กรีดมีดเดียว มาสัปดาห์นี้ก็เพิ่งได้กรีดมีดเดียวเหมือนกันนะครับ นี่แหละฮะ มีดที่สอง ครับต้นที่ให้ปริมาณให้ผลผลิตดีก็ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับบาโรดคือต้นที่เจือจางแล้วนะฮะอย่างว่านะ คือต้นที่น้ำยาง ถูกเจือจางจากน้ำ ในน้ำเลี้ยงนะครับ เยอะแล้วนะครับก็จะทำให้การไหลค่อนข้าง นานแล้วก็ได้ผลผลิตเยอะแต่น้ำเลี้ยงก็ไม่ถึงกับเยอะมากนะครับน้ำเลี้ยงไม่ได้เยอะมาก คือเปอร์เซ็นต์น้ำยางลดลงนิดหน่อยนะครับ ความเข้มข้นก็ยังมีมีอยู่แต่ว่าการไหลนี่ฮะความยังยังหนืดอยู่นะฮะ ความเข้มข้นยังมีอยู่แต่ว่าก็ได้ปริมาณน้ำยางเพิ่มขึ้น ก็บาโรดใช้เทคนิคนี้มานานนะครับแต่ว่าคนอื่นก็อาจจะใช้เทคนิคเหมือนบาโรดนะครับก็อาจจะมาอยากจะมาแบ่งปันให้กับ มือใหม่เพื่อนๆที่ เพิ่งจะเปิดหน้ายางหรือปีแรกนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับผม ต้นที่ไหลไม่ดีก็มีนะครับไม่ใช่ว่าไหลดีหมดนะครับ ก็ส่วนต้นนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้วยพันห้าร้อยซีซีนะครับ สองมีดมีดที่สองนี่แหละครับ หลังจากที่ กรีดเสร็จ ได้ผ่านไป สองชั่วโมงนะครับสำหรับ มีดแรกในรอบหนึ่งสัปดาห์ ที่ไม่ได้กรีดมานานนะครับ นี่ครับคือผลงานนะครับ ก็ ถือว่าน้ำยางยังข้นอยู่นะครับเพราะว่าหยุดหลายวัน นะครับน้ำยางก็ยังข้นอยู่ ยังไม่ ไหลดีเท่าไหร่นักนะครับ มีดที่สองนะครับเช้านี้ อันนี้มีดที่สองเหมือนกันนะครับเช้านี้ ถ้วยพันห้าร้อยซีซีนะครับถ้วยใหญ่ หยุดไหลแล้วฮะสองชั่วโมงครึ่ง ก็ถือว่าไหลยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับสาเหตุหนึ่งคือถ้าหยุดติดต่อกันนานๆนะครับ การไหล น้ำยางมันยังข้นนะครับเปอร์เซ็นต์น้ำยางยังเยอะอยู่เนี่ย มันก็จะทำให้หยุดไหลไวนะครับ ก็ถือได้ว่ายังไม่ ต้องกรีดอีกสัก สองสามมีดติดกันนะครับ หรือไม่ก็ตอนนี้ น้ำยางก็น่าจะ เจือจาง อีกประมาณสักสองสามมีดนะครับ ความเข้มข้นน่าจะลดลง นะครับ การไหลก็จะนานขึ้นเนาะ